โอเคครับวันนี้นะฮะผมจะมาจ่ายค่าไฟผ่านทางแอป Shopee นั่นเองนะครับ จ่ายบิลค่าไฟเนาะทำยังไง ไปดูกันครับผม สวัสดีครับ ผมบังลิศหรือ Ridshare นั่นเองนะวันนี้ผมจะมาจ่ายค่าไฟผ่านทางแอป Shopee นะครับขั้นตอนแรกนะให้เราดาวน์โหลด แอป Shopee มาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ Shopee ได้เลย โอเคเมื่อเราเข้าหน้าแรกแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนมาที่ ผมไม่ขออธิบายอะไรมากนะ ผมทำมาหลาย EP แล้วนะ ถ้าใครต้องการดูอะไรนะ สามารถไปดูที่ EP เก่าๆของผมได้นะ ตอนนี้ EP น่าจะ 13 14 แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ให้เราเลื่อนซ้ายนิดนึงครับ นี่เติมเงินจ่ายบิลและซื้อตั๋วนะครับ ในแถวที่ 2 นั่นเองนะครับ จากรองจาก Shopee Pay แจกโค้ดส่งฟรีนะ แล้วกดไปเลยครับผม โอเคนะฮะ ขั้นตอนแรกนะ ก่อนที่คุณจะจ่ายเงินหรือเติมเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ แนะนำนะครับ ให้หาโค้ดจากป้ายโฆษณาเนี่ยนะฮะ ป้ายแบนเนอร์นะ กดไปเลยครับ จิ้มไปเลย ไล่ทุกอันเลยครับนะ เชื่อผมนะ ไล่ไปทุกอันเลยนะครับ ไล่ไปทุกอันเลยนะครับผม โอเค ไล่ไปทุกอันเลยนะ ผมก่อนหน้านี้ผมกดเลื่อนมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย ผมกดมาปุ๊บ เนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าเราวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 นะ มันจะมีโค้ดส่งโค้ดที่ว่ารับเงินคืน40 coin นะ แต่วันนี้ผมทำคอนเทนต์ วันนี้วันที่ 11 แต่ว่าผมจะมาทำคอนเทนต์นะ ผมก็ไม่รอแล้วละกัน อีก 3 วันนะ ไม่รอละทำวันนี้เลยละกันนะครับผมนะขั้นตอนแรกนะ ผมเลื่อนลงมาหาโค้ดส่งฟรีครับ นี่ผมกดไปแล้วนะเมื่อกี้นะ <laughs> ผมกดไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เนี่ยโค้ดส่งฟรีครับไม่ใช่โค้ดส่งฟรีดิเรียกว่าส่วนลดนะฮะ ส่วนลดนะฮะ ส่วนลดอะไรเนี่ยจะรอเรืออะไรกัน กระดกรอเรืออะไรตอนนี้เนี่ย จ่ายบิลเห็นไหมฮะ รับเงินคืน 40% coin นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าผมใช้โค้ดอันนี้นะ ผมก็จะได้ coin กลับมา 20 coin เลยนะครับ ส่วนนี้คือส่วนลด 20 บาทนะครับ ผมก็ใช้ส่วนลด 20 บาทดีกว่าเดี๋ยวนะ แต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้คือ Shopee มันจะมี นี่ฮะ ถ้าสมมุติเราจ่ายครบ 4 บิลนะฮะ รับโค้ดส่วนลดไปเลย 100 บาท แต่ต้อง ลงทะเบียนกับเขาก่อนเนาะ ผมจ่ายไม่ถึงนะสิ ผมจ่ายแค่บิล 2 บิลเองต่อเดือน ช่วงนี้คือ Shopee มันมีค่าธรรมเนียมครับนะ เรากลับไปเลยครับ มีค่าธรรมเนียมรู้สึกว่า 10 บาทหรือ 15 บาทไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ไปลองจ่ายกันเลยดีกว่าเลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่ตรงนี้ครับ บิลค่าน้ำค่าไฟครับ กดเลยนะ นี่ Shopee มันมีหลายอย่างเลยนะ บิลค่าน้ำค่าไฟไปเลยครับ แต่เรามาดูที่บิลค่าน้ำค่าไฟเนาะ กดไปเลยครับ แล้วก็ของผมเป็นอยู่จังหวัดสงขลาก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ของใครที่อยู่ กรุงเทพน่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงเนาะ ผมก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วกัน กดไปเลยครับ ตรงนี้คือถ้าเรามี บิลแจ้งค่าไฟมานะครับ เราก็สามารถ เอามาเป็น สแกนบาร์โค้ดหรือ QR code ได้ที่นี่นะครับนะ แล้วก็เนี่ยไปติดติดติดนะ ไปติดติดที่บาร์โค้ดมันก็ได้นะ แต่ว่าผมบอกว่าเอ้ยผมไม่ครับ เพราะว่าผมไม่เคยเก็บ ผมไม่เคยรู้เลยว่าบิลแจ้งค่าไฟอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนจ่ายตลอดนะครับนั่นเองผมก็เลื่อนมาที่ใส่หมายเลขอ้างอิงครับ โอเคผมจะใส่หมายเลขอ้างอิงนี่คือจะเป็นหมายเลขอ้างอิงที่ผมจ่ายประจำนะครับมันก็จะมีอยู่ให้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องกรอกใหม่นะครับหรือว่าถ้าผมลบมาเนี่ยมันก็จะมี ประวัตินะฮะที่เคยกรอกโอ้นะมันขึ้นให้โอเคผมกดตรวจสอบบิลไปเลยโอเคเรียบร้อยครับนี่ฮะ 1,164 บาทนั่นเองนะครับ โอเคผมก็กดชำระเงินไปเลยเราตรวจสอบให้ดีนะว่าที่อยู่ใช่ไหมบุคคลที่ใช่ไหมก็คือชื่อผู้ใช้ใช่ไหมนะตรวจสอบให้ดีครับและตรวจสอบจำนวนเงินด้วยเนาะบางทีเดือนนี้ปาไป 3,000 เงี้ยปกติเดือน 1,100 แต่ปาไป 3,000 อย่างเงี้ยมันก็ตกใจนิดนึงนะถ้าเดือนเดียวแต่ถ้า2เดือนผสมกันโอเคนั้นพอเข้าใจ โอเคกดชำระเงินได้เลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากดไปเลย โอเคนี่ฮะเห็นไหมครับค่าธรรมเนียม10 บาทนะฮะแต่ผมจะใช้โค้ดเดี๋ยวดูนะเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เขาให้ใส่เบอร์โทรนะครับผมใส่เบอร์โทรผมไป นะ ใครอยากเปย์ก็เปย์ได้นะพร้อมเพย์มีนะตามเบอร์นี้นะ <laughs> โอเคที่อยู่เนี่ยผมไม่ต้องจำเป็นต้องใส่นะแต่ถ้าใครสมมติว่าต้องการใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีนะครับสามารถกรอกอีเมลไปได้นะครับผมแต่ผมไม่ ได้จำเป็นต้องใส่เอ้ยผมไม่ได้ต้องการกรอกย้อนหลังเนาะผมไม่ได้ต้องการใบกำกับภาษีย้อนหลังผมก็เลยไปกดที่โค้ดส่วนลดต่อเลยครับนี่ครับกดไปเลยครับนี่มันมีมาให้ครับนี่ผมเก็บมาเยอะนะฮะ ใช้เท่าไหร่ผมดูอะไรดีครับ นี่ดีกว่าส่วนลด20 บาทขั้นต่ำ50 บาทนะ โอเคส่วนลดปุ๊บผมก็กดตกลงค่าธรรมเนียม10 บาทก็จริงแต่ว่าผมได้โค้ดส่วนลด20 บาทมันก็หักกันผมก็ยัง ได้ส่วนลดเหลือ10 บาทอีกนะก็ยังดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมมี coin 24 coin ครับผมก็กดใช้ coin ไปเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับจาก 1,164 บาทตอนนี้ผมจ่ายนี่ถ้าเรา เลื่อนลงมาดูนะฮะล่างสุดนะครับที่เขียนว่ายอดชำระเงินทั้งหมดก็คือ 1,130 บาทครับตอนนี้จาก 1,164 บาทผมจ่ายก็แค่ 1,130 บาทเท่านั้นนะกดชำระเงินตอนนี้ได้เลยครับ โอเค คือเมื่อกี้ก็คือมันจะมีให้เลือกช่องทางการชำระเงินนะว่าเราจะเลือก ทางธนาคารก็ได้ทางบัญชีShopee Pay ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะฮะว่าเราสะดวกทางช่องทางไหนนะฮะผมเมื่อกี้ผมเลือกเป็นทางธนาคาร นะครับแล้วตอนนี้ผมก็กดชำระเงินเลยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็กดใส่รหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากที่กดใส่เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันได้เลย โอเครอสักครู่หนึ่งฟิงเรียบร้อยครับนี่ฮะมันตัดบัตรเรียบไม่ใช่ตัดบัตรตัดบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็น ใบเสร็จแจ้งการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าทำการดำเนินรายการของคุณเนี่ยจะได้รับการดำเนินการในไม่ช้านะครับแต่หมายถึงว่า Shopee ต้องส่งเรื่องไปยังทางของการไฟฟ้าแต่มันก็เร็วอยู่นั่นแหละนะไม่เกิน5นาทีก็เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะคือบางเคสที่แบบประมาณว่าบางทีคนไปชำระเงินต่อเนื่องกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มีการล่าช้าในการทำรายการบ้างแต่ว่ามันจะเป็นระบบอัตโนมัตินั่นแหละครับแต่ว่ารอประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับ โอเคแล้วหลังจากนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนี้ครับให้เราเนี่ยไปเช็คที่แอปการไฟฟ้านะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเรามีกันหรือเปล่านะครับ PEA Smart Plus นะครับแอปการไฟฟ้าดูนะครับว่า ตัดหรือยังเพื่อเป็นการ recheck ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราจ่ายทาง Shopee เนี่ย มันใช่หรือเปล่านะฮะ โอเคนี่เห็นไหมครับไม่มีแล้วนะตอนนี้ ยอดรวมที่ต้องชำระคือ0 บาทโอเคเดี๋ยวต่อไปผมค่อยมารีวิวการใช้งานของแอปการไฟฟ้าแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งครับว่าจะเช็คว่ายังไงที่ว่าเฮ้ยแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้มันจ่ายหรือยังครับนะฮะให้เราเข้ามาที่การจ่ายบิลของส่วนการไฟฟ้าเหมือนเดิมครับผมนะแล้วก็กดไปเลยครับแล้วก็ใส่หมายเลขอ้างอิงด้านขวาล่างครับ แล้วหลังจากนั้นครับแล้วก็กดตรวจสอบเป็นอีกทีนึงครับเห็นไหมฮะไม่พบค่าไฟฟ้าค้างชำระแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ recheck หรือตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า เราจ่ายเงินไปเมื่อกี้เนี่ย มันชำระหรือดำเนินการเรียบร้อยแล้วหรือยังนั่นเองนะครับตอนนี้มันก็บอกว่าไม่พบแล้วเห็นไหมติ๊กไหมไม่พบค่าไฟฟ้าค้างชำระแสดงว่าการจ่ายเงินเมื่อกี้ของเราทำรายการเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเป็นยังไงบ้างครับนะน่าจะไม่ยากนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบังริดด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะทำคลิปวิดีโอสอนนู่นนี่นั่นเข้ามาให้เราได้รับ รู้ให้รับทราบและให้ชมกันนั่นเองนะครับผมวันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อก